ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เราจะเห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้า สำหรับบางคน มันอาจเป็นเพียงความสวยงามที่ทำให้รู้สึกสงบ แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ ท้องฟ้ายามค่ำคืนคือหน้าต่างบานใหญ่ ที่พาเราเดินทางย้อนเวลาไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า จักรวาลนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร โลกที่เราอยู่ผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะมีชีวิตอย่างเราในวันนี้ และในอนาคต มนุษย์จะก้าวเดินไปทางไหนต่อ วันนี้เราจะพาคุณออกเดินทางไปพร้อมกัน จากวินาทีแรกของจักรวาล สู่โลกที่เต็มไปด้วยชีวิต และการเดินทางของมนุษย์ที่ไม่หยุดเพียงแค่ดาวเคราะห์ดวงนี้ หากเราย้อนเวลากลับไปจนสุดทาง เราจะพบว่า 13 พันล้านปีก่อน จักรวาลทั้งมวลที่เราเห็นในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นดวงดาว กาแล็กซี่นับแสนล้าน หรือแม้แต่กาลเวลาเอง ยังไม่มีอยู่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกอัดแน่นอยู่ใน จุดเล็กจิ๋วเพียงหนึ่งเดียว ที่มีความหนาแน่นและความร้อนแรงมหาศาล จนเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ จุดนี้เรียกว่า singularity และแล้ว เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้น จุดเล็กๆนี้ ระเบิดออกมา ไม่ใช่การระเบิดธรรมดา แต่เป็นการขยายตัวของอวกาศทั้งหมด วินาทีนั้นเอง ทั้งเวลา พื้นที่ และกฎของฟิสิกส์ ก็ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกัน ทันทีหลังการระเบิด จักรวาลเต็มไปด้วยทะเลพลังงานที่ร้อนจัด อนุภาคเล็กๆอย่างควาร์ก อิเล็กตรอน และโฟตอน วิ่งพล่านอย่างบ้าคลั่ง อุณหภูมิสูงกว่าพันล้านองศาเซลเซียส ร้อนเสียจนแม้แต่แสงก็ยังไม่สามารถเดินทางผ่านได้ เหมือนจักรวาลถูกปกคลุมด้วยหมอกควันหนาทึบ จากนั้นในช่วงเสี้ยววินาทีแรก จักรวาลเริ่มขยายตัวด้วยความเร็วเหนือจินตนาการ เราเรียกมันว่า cosmic inflation ขนาดของจักรวาลเพิ่มขึ้นเป็นล้านเท่า ในเวลาไม่ถึงพริบตา และการขยายตัวครั้งนั้นเองที่เป็นจุดเริ่มต้นของเมล็ดพันธุ์ ซึ่งต่อมากลายเป็นกาแล็กซี่ ดาวฤกษ์ และดวงดาวทั้งหลาย เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่นาทีแรก โปรตอนและนิวตรอนเริ่มรวมตัวกัน กลายเป็นแกนกลางของธาตุเบา ไฮโดรเจน ฮีเลียม และลิเธียม นี่คือเคมีขั้นต้น ที่จะนำไปสู่การก่อตัวของดวงดาวรุ่นแรกในอนาคต และเมื่อเวลาผ่านไปกว่า 380,000 ปี ความร้อนของจักรวาลลดลง จนโปรตอนกับอิเล็กตรอนรวมตัวกันเป็นอะตอม ทันใดนั้น แสงแรกของจักรวาล ก็ถือกำเนิดขึ้น มันค่อยๆ หลุดรอดออกมาจากหมอกควันหนาทึบ และเดินทางข้ามกาลเวลามากกว่า 13,000 ล้านปี เพื่อมาถึงเราทุกวันนี้ แสงนั้นคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ตรวจจับได้ และเรียกมันว่า Cosmic Microwave Background รังสีจางๆนี้ เป็นเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีตอันไกลโพ้น มันคือร่องรอยสำคัญที่บอกเราว่า จักรวาลทั้งหมดที่ยิ่งใหญ่กำเนิดขึ้นจากจุดเล็กๆ เพียงจุดเดียว และจากการระเบิดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อจักรวาลยังคงขยายตัวออกไปเรื่อยๆ แรงโน้มถ่วงก็เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ มันค่อยๆ ดึงก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมที่กระจายอยู่ทั่วอวกาศ ให้รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆยักษ์หนาทึบ หรือที่เราเรียกว่าเนบิวลา ภายในก้อนเมฆก๊าซนี้ เมื่อสสารมากพอ แรงโน้มถ่วงจากทุกทิศทางก็กดทับเข้าหากันอย่างมหาศาล จนกระทั่งใจกลางร้อนและหนาแน่นพอที่จะจุดประกาย ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน นี่คือวินาทีที่ดวงดาวดวงแรกของจักรวาลถือกำเนิดขึ้น ดวงดาวยุคแรกเหล่านี้ เราเรียกว่า population E stars พวกมันมีมวลมหาศาล ส่องแสงสว่างเจิดจ้า แต่กลับมีชีวิตที่แสนสั้น บางดวงอยู่ได้เพียงไม่กี่ล้านปี ก่อนที่จะดับลงด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา การระเบิดของซูเปอร์โนวานี้ไม่ได้เป็นเพียงฉากจบอันงดงาม แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เพราะมันคือโรงงานสร้างธาตุหนัก คาร์บอน ออกซิเจน ไนโตรเจน เหล็ก และธาตุอื่น ๆ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของดวงดาวรุ่นถัดมา ดาวเคราะห์ ระบบสุริยะ และแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่หายใจได้เช่นเรา เราทุกคนล้วนเกิดจากผงดาว อะตอมในเลือด เนื้อกระดูก และอากาศที่เราหายใจ เคยอยู่ในแกนกลางของดาวฤกษ์ที่ล้มตายไปนานแล้ว แต่จักรวาลไม่ได้สร้างเพียงดวงดาวเดียวดวงหนึ่ง ดวงดาวที่เกิดขึ้นใหม่ค่อยๆ รวมกลุ่มกันด้วยแรงโน้มถ่วง ก็เป็นกลุ่มดาวย่อย ต่อมากลายเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนรวมตัวเป็นกาแล็กซี และกาแล็กซีก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น พวกมันดึงดูดซึ่งกันและกัน สร้างเป็นกลุ่มกาแล็กซี และท้ายที่สุดก็เกิดเป็นโครงข่ายจักรวาล Cosmic Web ที่เชื่อมโยงกันเหมือนใยแมงมุมข้ามอวกาศ ภาพที่เราเห็นทุกวันนี้ กาแล็กซีหมุนวน กาแล็กซีชนกัน และแสงจากดาวนับแสนล้านดวง ล้วนเป็นผลลัพธ์จากกระบวนการอันยิ่งใหญ่ ที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อดวงดาวดวงแรกส่องแสง เรื่องราวของดวงดาว จึงไม่ใช่แค่เรื่องของท้องฟ้า แต่คือรากฐานของทุกสิ่ง รวมถึงชีวิตของเราด้วย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4.6 พันล้านปีก่อน มีก้อนเมฆก๊าซและฝุ่นขนาดมหึมาลอยอยู่ในอวกาศ มันคือเนบิวลาที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจน ฮีเลียม และธาตุหนักซึ่งเกิดจากซูเปอร์โนวารุ่นก่อนๆ วันหนึ่ง เนบิวลานี้ถูกรบกวนด้วยแรงดึงดูดหรือแรงระเบิดจากดาวใกล้เคียง ทำให้มันยุบตัวลงสู่ใจกลาง และที่จุดศูนย์กลางนั้นเอง ความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงขึ้น จนปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันปะทุขึ้น เกิดเป็นดวงดาวดวงใหม่ ดวงอาทิตย์ของเรา รอบๆดวงอาทิตย์ที่เพิ่งถือกำเนิด วัสดุที่เหลือ ฝุ่นหิน เศษน้ำแข็ง และก๊าซเริ่มรวมตัวกันเป็นจานหมุน เรียกว่า protoplanetary disk ในจานหมุนนั้น เศษฝุ่นเล็กๆ ชนและเกาะกันทีละน้อย จากเม็ดทรายกลายเป็นก้อนหิน จากก้อนหินกลายเป็นภูเขาเล็กๆ และในที่สุดก็ค่อยๆ สะสมตัวจนกลายเป็นดาวเคราะห์ พื้นที่ที่ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไป ร้อนจนก๊าซระเหยออกไปหมด เหลือเพียงดาวเคราะห์หินที่แข็งแกร่ง พุธ ศุกร์ โลก และอังคาร ส่วนบริเวณที่ไกลออกไป เย็นพอให้ก๊าซเก็บตัวได้ ก่อกำเนิดเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สพฤหัสบดีและเสาร์ และดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์ ยูเรนัสและเนปจูน โลกอยู่ในตำแหน่งที่พอดีอย่างน่ามหัศจรรย์ ไม่ร้อนจนเกินไปเหมือนดาวศุกร์ และไม่หนาวจนเกินไปเหมือนดาวอังคาร ตำแหน่งนี้ถูกเรียกว่า เขตเอื้อชีวิต Habitable Zone ที่นี่น้ำสามารถคงอยู่ในสภาพของเหลวได้ และน้ำก็คือหัวใจของการเริ่มต้นชีวิต ในยุคแรก โลกยังคงโหดร้าย เต็มไปด้วยการชนปะทะจากอุกกาบาตและดาวหาง แต่นั่นเองที่นำพา น้ำและแร่ธาตุสำคัญมาสู่พื้นผิวโลก เติมเชื้อไฟแห่งการก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิต ดังนั้น ทุกสิ่งที่เรารู้จัก ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวง และโลกที่เต็มไปด้วยชีวิต ล้วนเกิดจากเศษฝุ่นที่เหลือจากดวงดาวรุ่นก่อนๆ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ในระบบสุริยะของเราเอง หากเราย้อนกลับไปเมื่อกว่า 4,000 ล้านปีก่อน โลกที่เพิ่งถือกำเนิดยังไม่ใช่โลกสีฟ้าที่งดงามเหมือนที่เราคุ้นเคย มันคือโลกที่โหดร้ายและรุนแรง พื้นผิวเต็มไปด้วย ทะเลลาวาแดงฉาน ภูเขาไฟปะทุอย่างไม่หยุดหย่อน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเถ้าถ่านและก๊าซพิษ ไม่มีออกซิเจนสำหรับการหายใจ และไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ได้ ในยุคนั้น อุกกาบาตและดาวหางยังคงถล่มโลกอยู่บ่อยครั้ง บางการชนทำลายล้างจนทะเลลาวาล้นทะลัก แต่บางครั้งก็เป็นการมอบของขวัญจากจักรวาล พวกมันนำเอา น้ำแข็งและแร่ธาตุสำคัญ ลงมาสู่พื้นผิว เติมเชื้อเพลิงให้กับสิ่งที่จะกลายเป็น ต้นกำเนิดแห่งชีวิตในอนาคต เมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยล้านปี โลกค่อยๆเย็นตัวลง พื้นผิวแข็งแกร่งขึ้น ไอน้ำในชั้นบรรยากาศเริ่มควบแน่นกลายเป็นฝน ฝนตกลงมาไม่หยุดเป็นเวลาหลายล้านปี จนเกิดเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่แห่งแรกของโลก และในมหาสมุทรเหล่านี้เอง ปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้น ที่ก้นทะเลลึก ปล่องความร้อนใต้ทะเล Hydrothermal Vents พ่นน้ำและแร่ธาตุออกมาอย่างต่อเนื่อง ที่นั่นความร้อนและแรงดันสูงรวมกับสารเคมีมากมายทำให้โมเลกุลเล็กๆ เช่น กรดอะมิโนและน้ำตาลค่อยๆ รวมตัวกันจนซับซ้อนขึ้นทีละน้อย จุดเล็กๆ ที่แทบมองไม่เห็นนี้ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตเซลล์แรก เซลล์จิ๋วที่สามารถเก็บพลังงานและแบ่งตัวได้เอง สิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่แท้จริงแล้วคือ การจุดประกายชีวิตบนโลก เวลาผ่านไปนับพันล้านปี จากเซลล์เดี่ยววิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ สัตว์น้ำดึกดำบรรพ์เริ่มอุบัติขึ้น พืชพัฒนากระบวนการสังเคราะห์แสง สร้าง ออกซิเจน และเปลี่ยนบรรยากาศของโลกอย่างสิ้นเชิง จนเกิดสิ่งที่เรียกว่า Great Oxidation Event ออกซิเจนนี้เองที่เปิดทางให้สิ่งมีชีวิตซับซ้อนพัฒนาต่อไป สัตว์น้ำขนาดใหญ่ สัตว์บก และในที่สุดคือมนุษย์ ผู้ที่กำลังเฝ้ามองอดีตอันไกลโพ้นนี้ด้วยความสงสัย ดังนั้น ทุกชีวิตบนโลก ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็กๆ ร่างกายของคุณหรือแม้แต่เสียงที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ล้วนย้อนรอยไปถึงจุดกำเนิดเดียวกัน หยดน้ำเล็กๆ ในมหาสมุทรดึกดำบรรพ์และโมเลกุลที่รวมตัวกันในความมืดใต้ท้องทะเล และทั้งหมดนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่า ชีวิตไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่คือปาฏิหาริย์ที่จักรวาลได้สร้างขึ้นบนดาวเคราะห์เล็กๆ ที่ชื่อว่า โลก ตั้งแต่โบราณกาล มนุษย์เฝ้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยความสงสัย ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเป็นจังหวะ ดวงจันทร์เปลี่ยนรูปร่างทุกคืน ดวงดาวเคลื่อนที่บนฟากฟ้าเหมือนมีใครบางคนวาดลวดลายลึกลับไว้ จากสิ่งเหล่านี้ เราสร้างเป็นเรื่องเล่าและตำนาน เพื่ออธิบายโลก เราสร้างปฏิทิน เพื่อกำหนดฤดูกาล และเราเริ่มเข้าใจว่า ท้องฟ้าไม่ใช่เพียงความงดงาม แต่คือเข็มทิศของชีวิต นักปราชญ์และนักดาราศาสตร์ยุคแรกๆ เช่น โคเปอร์นิคัส และกาลิเลโอ กล้าที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ เมื่อกาลิเลโอหันกล้องโทรทรรศน์ขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาเห็นว่า ดวงจันทร์เต็มไปด้วยภูเขาและหลุมอุกกาบาต เขาเห็นว่าดาวพฤหัสบดีมีดวงจันทร์เป็นบริวาร และสิ่งที่เขาพบได้ทำลายความเชื่อเก่า โลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง แต่เป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ก้าวเล็กๆของวิทยาศาสตร์ครั้งนั้น ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ และเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 มนุษย์ก็เริ่มลงมือสำรวจท้องฟ้าอย่างแท้จริง สปุตนิก1ดาวเทียมดวงแรกจากโซเวียตถูกปล่อยขึ้นสู่วงโคจรในปี 1957 เป็นสัญญาณว่า มนุษย์ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงบนพื้นโลกอีกต่อไป อีก 12 ปีต่อมา ในปี 1969 นีล อาร์มสตรอง ก้าวเท้าลงบนผิวดวงจันทร์ พร้อมคำพูดที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ นี่คือก้าวเล็กๆของมนุษย์ แต่เป็นก้าวย่างอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ และเรายังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เราส่งกล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลไปโคจรรอบโลก เปิดเผยภาพอันงดงามของเอกภพที่ไกลเกินกว่าตาเปล่าจะมองเห็น เราส่งยาน Voyager 1 และ 2 เดินทางออกไปนอกระบบสุริยะ พวกมันพกข้อความจากโลกไปเผื่อว่า วันหนึ่งอาจมีสิ่งมีชีวิตอื่นพบเจอ ทุกภารกิจที่มนุษย์ส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเหยียบดวงจันทร์ การสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ หรือการส่งหุ่นยนต์ไปสำรวจดาวอังคาร ล้วนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน ความกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆและขยายขอบฟ้าแห่งความรู้ และแม้จักรวาลจะกว้างใหญ่เกินจินตนาการ แต่มนุษย์ก็ยังคงแหงนมองท้องฟ้าด้วยคำถามเดิมที่ไม่เคยหายไป เราอยู่ตรงไหนในเอกภพอันไร้ขอบเขตนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะพบว่าเพียงไม่กี่ศตวรรษ มนุษย์เดินทางไกลจากการมองท้องฟ้าด้วยตาเปล่า สู่การสร้างกล้องโทรทรรศน์ และก้าวข้ามแรงโน้มถ่วงโลกขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ ก้าวย่างเล็กๆเหล่านี้คือสัญญาณว่ามนุษยชาติ ได้เริ่มต้นการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันหวนกลับ ทุกวันนี้ นักดาราศาสตร์ค้นพบ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหลายพันดวง และหลายดวงอยู่ในเขต habitable zone ที่น้ำอาจคงอยู่ในรูปของเหลวได้ ดาวเหล่านี้เป็นเหมือน ผู้สมัครสำหรับการเป็นบ้านหลังที่สองของมนุษย์ และแต่ละการค้นพบก็เหมือนเป็น การเปิดประตูใหม่ให้กับความหวังของเรา เทคโนโลยีอย่าง กล้องโทรทรรศน์เจมส์เว็บไม่เพียงแต่พาเรามองทะลุม่านหมอกของกาลเวลา เห็นกาแล็กซีที่ถือกำเนิดหลังบิ๊กแบงเพียงไม่กี่ร้อยล้านปี แต่ยังสามารถตรวจสอบ ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ต่างแดน เพื่อว่าอาจพบร่องรอยก๊าซที่บ่งบอกการมีอยู่ของชีวิต ความเป็นไปได้นี้ทำให้เราใกล้คำตอบมากกว่าที่เคย ในเวลาเดียวกัน มนุษย์ก็กำลังพยายามสร้างอนาคตของตนเองในเชิงปฏิบัติ โครงการสำรวจดาวอังคาร คือก้าวแรกของการเป็นสายพันธุ์ที่อาศัยได้หลายโลก multiplanetary species เรากำลังพัฒนายานอวกาศรุ่นใหม่ พลังงานฟิวชัน และแนวคิดการเดินทางด้วยใบเรือแสง Light Sail ที่อาจพาเราไปถึงดาวฤกษ์ใกล้เคียงในอนาคต มีแม้กระทั่งความฝันที่จะสร้าง อาณานิคมถาวรบนดาวเคราะห์อื่น เมืองใต้น้ำแข็งของยูโรปา หรือโดมชีวภาพบนดาวอังคาร แต่ทุกครั้งที่เราก้าวไปข้างหน้า จักรวาลก็ยิ่งเผยความยิ่งใหญ่ และปริศนาใหม่ที่เรายังไม่อาจไขได้ทั้งหมด ทุกภาพถ่ายจากกล้องฮับเบิลหรือเจมส์เว็บ แทนที่จะให้คำตอบ กลับส่งคำถามใหม่กลับมาเสมอ และบางทีคำตอบสำคัญอาจไม่ใช่แค่การค้นหาดาวเคราะห์ใหม่เท่านั้น แต่คือการทำความเข้าใจว่า การเป็นมนุษย์ท่ามกลางความเวิ้งว้างนั้นหมายถึงอะไร วันหนึ่งข้างหน้า เมื่อมนุษย์หันกลับมามองโลกจากดาวเคราะห์ห่างไกล เราอาจตระหนักได้ว่าโลกเล็กๆสีฟ้าเพียงหนึ่งเดียวนี้ คือจุดกำเนิดทุกสิ่งที่เรารักและหวงแหน และแม้เราจะออกเดินทางไกลเพียงใด คำถามเดิมก็ยังคงอยู่ เราคือใคร และเรามีความหมายอย่างไรในจักรวาลอันไร้ขอบเขตนี้ จักรวาลคือเวทีอันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยเรื่องราวที่รอให้เราเรียนรู้ จากการระเบิดครั้งแรกของบิ๊กแบง สู่กาแล็กซีที่หมุนวน จากการถือกำเนิดของดวงดาว จนถึงการก่อกำเนิดชีวิต และจากมนุษย์ตัวเล็กๆที่มองฟ้า สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ในการเดินทางข้ามดวงดาว แม้วันนี้เรายังไม่รู้คำตอบทั้งหมด แต่การออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริง นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่าง และผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่หยุด ดังนั้น เมื่อคุณเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนนี้ จงจำไว้ว่า แสงจากดวงดาวที่คุณเห็น ไม่ใช่เพียงประกายงดงามหมอ แต่คือ ประวัติศาสตร์ของจักรวาล ที่เดินทางข้ามกาลเวลาหลายพันล้านปี เพียงเพื่อมาถึงสายตาของคุณ และถ้าคุณอยากร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวลึกลับ และน่าตื่นตะลึงของเอกภพต่อไป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการเดินทางครั้งใหม่ ที่เราจะออกสำรวจจักรวาลไปพร้อมกัน